Hello everybody 5/1 และ 5/2 นะคะ พร้อมยัง พร้อมยัง มายัง มายัง พวกเธอมายัง ฉันรออยู่ ฉันรออยู่ เร็วๆ เร็วๆ เข้ามาเรียน อย่าให้เช็คชื่อนะ กรุณาฟังเหตุการณ์ณบัดนาว ขอแจ้งกฎกติกา ใครกดข้าม ใครกอ ใครลี ใครเพ ใครข้าม ฉันแช่ง บันบึม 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 บันบึมอ่ะบันบึมจะบันบึมอ่ะบันบึม พร้อมแล้วนะ เรียนจ้ะ เรียนจ้ะ พร้อมจ้ะ กดจ้ะ ยกมือจ้ะ เปิดหนังสือจ้า บทที่ 8 ความยาวรอบรูป และพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม ก่อนอื่นเลยเราจะมารู้จักรูปสี่เหลี่ยมก่อนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครูไม่มีใครจับกล้องให้ครูอันนี้ค่ะ กล้องครูหาไม่เจอ อ่ะ รูปแรกเนาะ จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส สังเกตไหมคะว่า ทุกด้านเลยเนี่ย ทุกมุม เห็นไหมคะ ทุกมุมของหนูเห็นไหม อันนี้ของครูเจี๊ยบอ้วนความยาวเป็นไง2เซนติเมตร ฝั่งนี้ก็2เซนติเมตร ฝั่งนี้2เซนติเมตร ฝั่งนี้2เซนติเมตร แสดงว่าทุกด้านมันเท่ากัน แบบเนี้ยเขาเรียกว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนาะ อ่ะ ต่อไปมาดู รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าจะสังเกตได้ว่าจะมี2เส้นตรงข้ามกันเห็นไหมคะ ขนานกันความยาวเท่ากัน และอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นความยาวเท่ากับอีกด้านหนึ่ง สังเกตไหมคะว่าอย่างเช่นอ่ะ ฝั่งนี้6เซนติเมตร ตรงข้ามกันก็6เซนติเมตร ฝั่งนี้2เซนติเมตร ฝั่งนี้2เซนติเมตร นะ จะมีความยาวด้านขนานกัน1คู่กับด้านอีก1คู่เนาะ เขาเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า อ่ะ ต่อไป เป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน จะมีลักษณะเหมือนกับสี่เหลี่ยมจัตุรัส แต่จะมีลักษณะเอียงเนาะ เอียงหน่อย เขาเรียกว่าขนมเปียกปูน ให้จำลักษณะไปก่อนเนาะ คร่าวๆ อ่ะ ต่อไป สี่เหลี่ยมคางหมู แบบนี้เลย มาดูอีกข้างหนึ่งเขาเรียกว่า รูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน ด้านขนานจะคล้ายๆกับสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็จะเอียงหน่อย จะต่างกันเนาะ ชัดไหม ต่อไปนะคะ จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าว อันนี้ก็จะเป็นพื้นฐานของรูปสี่เหลี่ยมเนาะ มีทั้งหมด6รูปภาพมีอะไรบ้าง ก็เมื่อกี้คุณครูให้ดูแล้ว ต่อไปเราจะมาเรียนหัวข้อที่1เนาะคะ นะคะหัวข้อต่อไปเป็นการหาความยาวรอบรูปความยาว การหาความยาวรอบรูปคืออะไร ดูมาดูสูตรก่อนเนาะ คือความยาวที่เราจะหาได้ความยาว คือการหาว่าความยาวนั้นแต่ละรูปของสี่เหลี่ยมมันมีความยาวรอบรูปเท่าไหร่อย่างเช่นคุณครูอยากจะทราบว่า กล่องเนี้ยเนี่ยกล่องเนี้ยเนี่ย พื้นที่เนี้ยเนี่ยความยาวรอบรูปเนี้ยของครูเจี๊ยบอ้วนเนี่ย จะมีความยาวเท่าไหร่ เนี่ยแต่ละด้านเนี้ยจะมีความยาวเท่าไหร่ครูอยากทราบเนี่ยครูจะหาจากอะไรก็คือหาจากอะไรรู้ไหมหาจากว่า นำทุกด้านทุกด้านเลยมาบวกกันแบบเนี้ยเขาเรียกว่าการหาความยาวรอบรูปอย่างเช่นยกตัวอย่างนะ สมมุติครูมีรูปภาพ ดูนะ ไม่ต้องรีบไปช้าๆสมมุติครูเจี๊ยบอ้วนครูเจี๊ยบอ้วนมีรูปหนึ่งรูปภาพ เราจะไปพร้อมๆกันไม่ต้องรีบนะคะ แบบสมมติอยู่ในห้องไง มองด้วยนะอย่ามัวแต่หลับดูนะคะ สมมุติว่า ครูให้ภาพเนี้ย ตรงนี้เป็น4เซนติเมตร สมมติครูให้เลยตรงนี้เป็น สัก3เซนติเมตรแล้วกัน ฝั่งนี้ก็เป็น4เซนติเมตร ฝั่งนี้ก็เป็น3เซนติเมตรมองเห็นนะ เห็นไหมคะ ครูให้ฝั่งมันขนานกันเนาะแล้วฝั่งนี้ก็ขนานกันลักษณะภาพแบบนี้เขาเรียกว่า รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแต่ประเด็นโจทย์บอกว่าให้หาความยาวรอบรูปความยาวรอบรูปเนี้ย สูตรเราก็รู้เลยว่าสูตรของมันสูตร คืออะไร คือ นำ ทุก ด้าน มา บวกกัน จำนะคะ ต่อไปเรารู้แล้วว่าโจทย์บอกว่าคำสั่งบอกว่าจงหารูป A ก็ก้อน A ก้อนนี้ จงหาภาพนี้ ว่ามีความยาวรอบรูปเท่าไหร่ สูตรเราก็รู้แล้วว่าสูตรของเขาบอกว่านำทุกด้านมาบวกกัน ดังนั้นเราจะได้วิธีทำโดยการว่า คุณครูทำแบบ example ตัวอย่างที่หนึ่งเนาะ อย่างที่หนึ่ง นำทุกด้านนี้คะด้านแรกคือด้านที่หนึ่ง ด้านที่สองด้านที่สามและด้านที่สี่มาบวกกันครูเขียนเลยนะ4บวกด้านที่สองคือ3บวก4 บวก3เท่ากับ นำทุกด้านมาบวกกันคือ4บวก3บวก4บวก3ก็กลายเป็นเท่าไหร่คะก็กลายเป็น10อะไร4บวก3เป็น7 4บวก3ก็เป็น7รวมกันก็กลายเป็น14แต่ด้าน โจทย์เขาให้อะไรมาโจทย์ให้หน่วยเป็นเซนติเมตรเซนติเมตรดังนั้นเราก็ตอบว่า14เซนติเมตรจบค่ะ example ข้อที่ตัวอย่างที่1เนาะต่อไปถ้าสมมุติว่าเอ้าครูเจี๊ยบขาแล้วถ้าสมมุติว่าเขาให้โจทย์มาแบบรูปภาพไม่ใช่สี่เหลี่ยมแบบนี้ล่ะสมมุติครูเจี๊ยบอ้วนเป็นรูปภาพแบบ อะไรก็ได้เนาะสมมตินะเป็นแต่เป็นสมมติครูเจี๊ยบแบบนี้ มาแบบนี้ แบบนี้ สมมติ perfect ตรงมากจ้ะ สมมุติครูให้ฝั่งนี้เป็น2เซนติเมตร ทันนะ ฝั่งนี้อีกเป็น4เซนติเมตรสมมุตินะไม่ต้องว่าทำไมครูขาวด้านนี้มันสั้นกว่าด้านนี้ทำไมถึงมันยาวไม่ต้องซีเรียสค่ะไม่ต้องซีเรียสต่อไปจ้ะครูจะอ้วนให้อีกตรงนี้เป็น6เซนติเมตร ครูให้ตรงนี้เป็น1จ้ะน่ารักปะ1เซนติเมตรตรงนี้ครูให้เป็น8เซนติเมตร แล้วตรงนี้ครูให้เป็น2เซนติเมตร โอเค อันนี้ข้อนี้เป็น example ตัวอย่างที่2สังเกตรูปภาพครูไหมรูปภาพของครูนี้เป็นลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนกันแต่รูปภาพมันจะแบบ ตะมุตะมิเนาะมาดู โจทย์เหมือนเดิมค่ะครูให้โจทย์เหมือนเดิมนะว่าให้หาความยาวรอบรูป ดังนั้นครูบอกสมมติครูตั้งชื่อให้ เด็กหญิง B ค่ะ จงหาความยาวรอบรูปของ B ว่ามีความยาวรอบรูปทั้งหมดเท่าไหร่ ดังนั้นสูตรเรารู้แล้วว่า ความยาวรอบรูปคือการนำทุกด้านมาบวกกัน เนาะดังนั้นค่ะมีด้านนี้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 ทุกด้านค่ะนำมาบวกกันเหมือนเดิมจ้า สเต็ปเดิมจ้า มุมที่1 2บวก4บวก6บวก1บวก8บวก2โอเคจบเนาะเป็นมุมสุดท้ายดังนั้นค่ะ เราก็นำทุกมุมของเรามาบวกกัน เนาะอันนี้ก็บวกกันไปเท่าไหร่เนาะ2บวก8นะครูจับ2บวก8เป็น10บวกอันนี้อีกเป็น20กลายเป็น23 23จบหรือยัง เอาตอบค่ะตอบ <laughs> ยังเนาะเพราะว่าอะไรโจทย์เขาให้มาหน่วยเป็นอะไรหน่วยเป็นเซนติเมตรเนาะเซนติเมตรดังนั้นตรงนี้ก็ต้องตอบเป็นหน่วยเป็นเซนติเมตรข้อนี้ก็กลายเป็นว่า มีความยาวรอบรูปคือ23เซนติเมตร ต่อไปเราจะมาดูตัวอย่างเนาะสมมุติว่าเอ๊ะถ้าสมมุติว่าครูหนูอยากได้รูปมา สี่เหลี่ยมคางหมูล่ะเอ้าสี่เหลี่ยมคางหมูครูทำให้นะ แบบ slow motion example อ่ะ example ตัวอย่างที่3อ่ะครูเปลี่ยนสีดีกว่า เอาสีอะไรสีเขียวอ่ะครูเปลี่ยนบ้าง อ่ะ สมมติ มีเด็กนักเรียนคนหนึ่ง บอกว่าครูหนูอยากได้แบบคางหมูอ่ะเพราะว่าเห็นคางครูเจี๊ยบอ้วนแล้วเหมือนหมูอะไรเงี้ยเออเนาะโอเคไหม เหมือนไหมเหมือนเรียนในห้องเรียนไหม อ่ะสมมติครูเขียนเส้นตรงมาก perfect จ้ะคางหมูครูเจี๊ยบอ้วน เนี่ยจ้ะ สมมติรูปภาพนี้ สี่เหลี่ยมคางหมูตั้งชื่อให้ เจี๊ยบอ้วน อ่ะ มาดูเนาะคุณครูให้หาโจทย์เหมือนเดิมเลยค่ะความยาวรอบรูปสี่เหลี่ยมของคางหมูเนาะโดยที่โจทย์เขาให้มาว่าตรงนี้เป็น1เซนติเมตรถ้าเป็น1เมตรก็ได้นะหรือเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่หน่วยว่าหน่วยเขาจะให้อะไรมาสมมติครูให้เซนติเมตรก่อนละกันเนาะง่ายๆ basic basic ไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปทีละ step เราจะไม่งงเนาะอ่ะต่อไปถ้าสมมติอ่ะครูให้ฝั่งนี้เป็น2เซนติเมตร2เซนติเมตร อ่ะ ครูขอเปลี่ยนตรงนี้ได้ไหมอ่ะ สี่เหลี่ยมคางหมูตรงนี้ต้องมากกว่า อ่ะเป็น4เซนติเมตรละกันเนาะอ่ะมาดูเนาะ ทันไหมทันนะคะตรงนี้ก็เป็นอ่ะสมมติครูให้เป็น1เซนติเมตรอ่ะสมมติเนาะ สมมตินะไม่ต้องซีเรียสกับรูปภาพของครูเจี๊ยบอ้วนเท่าไหร่ เรามาซีเรียสการหาความยาวรอบรูปดีกว่าสูตรเหมือนเดิมค่ะนำทุกด้านมาบวกกัน อ่ะ example ตัวอย่างที่3ใช่ไหมคะทุกด้านด้านแรกของครูเจี๊ยบอ้วนเป็น4 4ครูเจี๊ยบอ้วนนำมาบวกกันค่ะ2บวกกันค่ะ1บวกกันค่ะ2เนี่ยค่ะคือการหาความยาวรอบรูปก็เหมือนเวลาเราเอาเชือกมาผูก จุดมุมนี้เอาเชือกมาขึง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 แล้วกางเชือกออกอ่ะนั่นแหละเนาะก็เหมือนเดิมค่ะ4บวก2เป็น6บวก1เป็น7บวก2เป็น9หน่วยเป็นอะไรหน่วยเป็นเซนติเมตร very good ค่ะจบ เนี่ยค่ะง่ายๆเนาะทันไหมโอเค มองไม่เห็นใช่ไหมครูขอโทษทีพอดีครูหา ที่ตั้งกล้องขากล้องไม่เจอ ครูก็เลยใช้กล่องโฟม perfect อะไม่มีใครช่วยครูเลยอะบ้านเนี้ย เพราะเขาหลับหมดแล้ว อ่ะต่อไปล่ะ คือนี่แหละที่คุณครูจะให้หา ต่อไปงานยากที่สุด perfect ที่สุดนะคะการบ้านจ้ะ มองจ้ะ อย่าเพิ่งหลับไม่ต้องหลับเดี๋ยวจะมีเสียงเพลงมา บิวอารมณ์ตื้อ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 การบ้านจากการบ้านการบ้านมาแล้วจากการบ้านการบ้านมาแล้วจากการบ้านการบ้านข้อที่1นะคะ ข้อที่1หมอเห็นไหม เขียนให้ก่อนเนี่ยเดี๋ยวเขาเอ๊ะครูเจี๊ยบอ้วนบอกการบ้านตอนไหน การบ้าน เน้นความสำคัญและเครื่องหมายตกใจจากการบ้าน perfect ต่อไปครูเจี๊ยบอ้วนจะสั่งว่า1คือคุณครูจะให้ไปหา ว่ารูปสี่เหลี่ยมมันมีรูปอะไรบ้างและไม่มีความหมายอย่างไร1ไป หา ว่า รูป สี่เหลี่ยม มี รูป อะไรบ้าง พร้อม บอก ชื่อ และ ลักษณะ การบ้านข้อที่1นะตกใจจ้า อันนี้ให้ทำในสมุด ต่อไป เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเอ๊ะเมื่อกี้สิ่งที่คุณครูเจี๊ยบอ้วนสอนไป เราจะทำได้ไหม เนาะ การบ้านข้อที่2ข้อที่2เนี้ยคุณครูจะให้ไปเปิดหนังสือแบบฝึกหัด นะคะหนังสือแบบฝึกหัดคุณครูจะให้ไปเปิดหนังสือเปิด หนังสือ แบบฝึกหัด บท ที่8หน้า40ไหมไม่แน่ใจเป็นนึงครูขออนุญาตเปิดไปนึงนะคะ เอาแบบ หน้า40ถึงหน้า42แล้วกัน หน้า40ถึงหน้า42ทั้งหมดมีทั้งหมดมีทั้งหมด เนาะ